สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอสักคม วันนี้สมพรนำเสนอแคปชั่น ร้อนเงิน <laughs> เชิญรับฟังค่ะ เริ่มกลับมาร้อนเหมือนเดิมแล้ว ไม่ใช่อากาศนะ เงิน ร้อนตัง เอ้ย <laughs> ร้อนจัง ร้อนกว่าอากาศ ก็คือกระเป๋าตังค์ที่ขาดเงิน หน้าร้อนต้องทน แต่ตังค์ไม่มี เราทนไม่ได้ หน้าร้อนให้อะไร นอกจากบิลค่าไฟที่เพิ่มขึ้น ช่วงนี้อากาศมันร้อน อดทนนิดนึงนะ สิ้นเดือนบิลค่าไฟมา เดี๋ยวก็หนาวแล้ว <laughs> อยากหนีร้อนไทยไปที่อังกฤษ แต่ติดที่ไม่มีตังค์ แดดที่ร้อนจ้า ยังแพ้ข้าที่ร้อนเงิน หน้าร้อนเลยมีเหงื่อ แต่หน้าเบื่อ <sighs> ไม่มีตังค์อะ ร้อนอะไรก็ไม่ร้อนเท่าร้อนเงิน เคยได้ยินมาว่า คนที่อ่อนแอคือคนที่หนาว ส่วนคนที่เร่งแอร์คือคนที่ร้อน <laughs> ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ ขาวดำอยู่ที่ทาครีม <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชมค่ะ